ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ กับผมนายอภิชาติโตดิลกเวช รองประธานกรรมาธิการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำคนที่สาม แล้วก็เป็นประธานอนุ <coughs> แก้ไขปัญหาความยากจนด้านเศรษฐกิจนะครับ วันนี้ เรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้องค์รวมเนี่ย ต้องเรียนท่านประธานกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังสมาชิกนะครับว่า เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเป็นปัญหาของประเทศนะครับ และที่สำคัญคือถ้าเราจำได้วันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี้ย ท่านนายกได้มาแถลงนโยบายก่อนเข้าทำงานที่สภาแห่งนี้ นะครับ ในเรื่องแรกที่เป็นปัญหาเร่งด่วนเรื่องแรกก็คือ การแก้หนี้ ของพี่น้องประชาชนทั้งหมด ซึ่งในนั้นท่านนายกได้พูดถึงแก้ไขปัญหาหนี้สินทั้งในภาคเกษตรธุรกิจภาคประชาชน พักหนี้การเกษตร ประคองภาระหนี้สินและก็ต้นทุนทางด้านการเงิน นะครับเพราะฉะนั้น งานศึกษาวิจัย ชิ้นนี้นะครับผมเรียนท่านว่าเป็นงานที่ คณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาความยากจนได้ ได้ตั้งใจทำเพราะเราเห็นว่าน่าจะเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็เป็นปัญหาสำคัญของประเทศ เราก็หวังว่าการให้ข้อมูลท่านสมาชิกวุฒิสภาในวันนี้ น่าจะ ได้รับการตอบสนองสะท้อนกลับท่านจะเห็นว่างานวิจัยที่เราทำขณะนี้ยังไม่ใช่รูปเล่ม เป็นก๊อปปี้อยู่นะครับ <coughs> พร้อมสามารถแก้ไขได้ เรายินดีรับความคิดเห็นของท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านที่จะให้กรรมาธิการชุดเราเนี่ยไปปรับแก้ได้ นะครับผมขออนุญาตผมมีเฟรมที่ สี่เฟรมนะครับที่จะกล่าวนำนิดเดียวแล้วก็หลังจากนั้นก็จะขออนุญาตเชิญท่าน เชิดศักดิ์ หิรัญหิรัญสิริสมบัติ ท่านเป็นรองอัยการสูงสุดนะครับแล้วก็ตอนนี้ตอนนี้เป็นอัยการอาวุโสยังรับราชการอยู่นะครับ ท่านทำงานด้านแก้หนี้มาเกือบสามสิบปีเพราะนั้นเราก็เลือกคนได้ ได้ได้คนที่รู้จริงนะครับเดี๋ยวในรายละเอียดจะมีจะมีบอกนะครับผมขออนุญาตไปเฟรมแรกนะครับผมอยากให้ท่านดูตรงนี้นิดเดียวครับ ว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยน่าเป็นห่วงขนาดไหน นะครับ ที่ผมบอกว่าน่าเป็นห่วงก็คือว่าถ้าเราดูข้อมูลตอนนี้นะครับ ท่านจะเห็นกราฟเนี่ยว่ามันขึ้นไป แล้วก็มันก็ทรงๆอยู่นะครับ ล่าสุดปีหกหกปีนี้นะครับใน quarter ที่หนึ่งก็คือไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย เรามีหนี้อยู่ เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี คิดเป็นเงินประมาณสิบห้าล้านล้านบาท งบประมาณของประเทศ สามจุดสาม ล้านล้าน นั่นเท่ากับว่าขณะนี้หนี้ครัวเรือนเราเป็นห้าเท่าของงบประมาณของประเทศ โดยประมาณนะครับ ทีนี้ถามว่าคนไทยมีหนี้เยอะแค่ไหน นะครับ ข้อมูลด้านซ้ายข้างล่างนะครับ ยังครับ หนึ่งในสามของประเทศก็คือประมาณ ยี่สิบห้า ล้านคนเป็นหนี้สูง อันนี้ข้อมูลธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ผมนำมา อันที่สองหนี้สูงเนี่ยสูงแค่ไหน นะครับ ท่านก็จะเห็นว่า เขามีตัวเลขนะครับ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นหนี้เกิน หนึ่งแสน บาท ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบห้า ล้านคนเป็นหนี้เกิน หนึ่งแสน บาท สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้เกิน หนึ่งล้านบาท เยอะนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนคน หนี้เสียเนี่ยมี หนึ่งจุดศูนย์สาม ล้านล้านบาท ก็คือหนี้เสียก็คือ หนึ่งในสาม ของงบประมาณแต่ละปี นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนี้ก้อนโต ขอไปอีกเฟรมนะครับ <coughs> อันนี้ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยทำมาเหมือนกันนะครับ ผมเอามาให้ท่านสมาชิกวุฒิสภาดูว่า หนี้คนไทยอาการหนักแค่ไหน นะครับ ถ้าท่านดูตัวเลขตั้งแต่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ในห้า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่าเป็นตัวเลขสูงทั้งสิ้นนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นหนี้วัยทำงานเนี่ยที่บอกว่าเป็นหนี้เร็วเนี่ยนะครับ มีถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือคนที่อยู่ในวัย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปี อันนี้ถือว่าเป็นหนี้เร็วนะครับ หนี้เกินตัวเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกหนี้แบงก์บัตรเครดิต มีวงเงิน ยี่สิบ ขออภัยมีวงเงิน สิบถึงยี่สิบเก้า เท่าของรายได้ อันนี้คือปัญหาหนักของประเทศนะครับ นะไม่ใช่ปัญหาหนักอย่างเดียวเป็นปัญหาใหญ่ด้วย ผมยกตัวอย่างอีกอัน เป็นหนี้เพราะจำเป็นข้อที่สี่นะครับ หกสิบสอง ของครัวเรือนของประเทศนี้ ประมาณ สิบห้า ล้านครัวเรือนนะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้า ล้านครัวเรือนเนี่ย มีเงินออมน้อยและไม่พอจ่ายหนี้ถ้ามีรายได้ลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จ่ายหนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ผมพาท่านไปอีกเฟรมจะตอบคำถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำไมเราแก้หนี้ไม่ได้ นะครับ ที่ผ่านมา ขอขอขอไปอีกเฟรมเลยครับ เราแก้หนี้ไม่ได้เพราะว่า อันที่หนึ่งนะครับผมสรุปให้ท่านสั้นๆนะครับ ไม่มีหน่วยงานกลางรับผิดชอบในทุกระดับและทุกพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จ เราอาจจะมีธนาคารแห่งประเทศไทย มีคลินิกแก้จนมีมหกรรมแก้หนี้แต่อันนั้นน่ะไม่ใช่หนี้ทั้งหมดที่เรา ไม่ใช่หนี้ทั้งหมดของประชาชนที่ต้องแก้ไขนะครับ อันที่สองเนี่ยมาตรการแก้ไขหนี้มีเฉพาะสถาบันการเงิน ไม่เพียงพอกับปัญหาทั้งหมด ผมใช้คำว่าแบงก์ กับนอนแบงก์ เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่ข้อมูลที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมีอยู่อันนี้คือเงินในระบบธนาคารนะครับ แต่ท่านอย่าลืมว่ามันมีหนี้อีกอันหนึ่ง ผมว่ามีไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเข้ามาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรครับหนี้สหกรณ์ หนี้กองทุนทั้งหลายที่อยู่ในชุมชนเช่นหนี้หนี้กองทุนหมู่บ้าน เราลงไป สองแสนห้าหมื่น ล้านแล้วนะครับ ที่รัฐบาลลงไปต่อเนื่องกันมาเนี่ย รวมถึงหนี้กองทุนต่างๆแก้จนกองทุนปุ๋ยกองทุนยากองทุนครู พวกนี้เป็นหนี้ทั้งนั้นครับแต่มันไม่ถูกรวมเพราะฉะนั้นนอนแบงค์เนี่ยก็น่ากลัวนะครับ เพราะนั้นข้อสองคือเราแก้หนี้เฉพาะที่อยู่ในระบบธนาคารเท่านั้นแต่หนี้อีกก้อนหนึ่งใหญ่ๆเนี่ยเราไม่ได้มีการพูดถึงเลยนะครับผมใช้คำว่าหนี้ที่มันซ่อนอยู่กันแล้วกันนะครับ เรื่องที่สามมาตรการแบบมิติเดียว ต่อสภาพหนี้ที่มีอยู่กับเจ้าหนี้ ไม่ใช่หนี้ทั้งหมด ที่ลูกหนี้มีอยู่ ผมยกตัวอย่างเช่น ผมเป็นหนี้อยู่สองแสน นะครับ แต่ ธนาคารออมสินให้ กู้เงินเพื่อไปชำระหนี้ เขาให้กู้โดยในอยู่ในวงเงินหนึ่งแสนบาท เพราะนั้น แก้ปัญหาไม่จบครับเพราะแก้แค่ส่วนเดียวครึ่งเดียวแต่อีกครึ่งหนึ่งคุณไปตายเอาดาบหน้าไปตายเอาดาบหน้าก็แล้วกันอันนี้ก็เป็นปัญหานะครับ ข้อที่สี่ผมมีห้าข้อนะครับ มาตรการมีข้อจำกัดลูกหนี้เข้าถึงการช่วยเหลือได้ยาก เช่นอายุของลูกหนี้ถ้าเกินหกสิบเนี่ยเขาไม่ปล่อยสินเชื่อครับ หรือประกันเขาก็ไม่ให้ทำประกันนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นสถานะ เอ็น พี แอล นี่ก็กู้ไม่ได้ครับเขามีบูโรเครดิตที่คอยเช็คอยู่ รวมถึงข้อจำกัดทางด้านวงเงิน นะครับท่านก็รู้อยู่แล้วว่าธนาคารหลายอันเนี่ยวงเงินแสนเดียวที่ให้กู้ชำระหนี้ได้สูงสุดนะครับ เรื่องสุดท้ายมาตรการแก้หนี้เป็นเชิงนโยบายขาดกฎหมายรองรับแกนการแก้ปัญหาหนี้ทุกแหล่งเงินของเจ้าหนี้อันนี้เดี๋ยวรายละเอียดจะมีปรากฏตามมานะครับ จุดเด่นของงานวิจัยชิ้นนี้เป็นเฟรมสุดท้ายแล้วนะครับ การแก้ไขปัญหานี้ท่านอาจจะสงสัยว่าแบบองค์รวมคืออะไร นะครับผมให้นิยามไว้ว่า เป็นการแก้ปัญหาเชิงภาพรวมของเป้าหมาย และคำนึงถึงองค์ประกอบย่อยที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันให้ครบถ้วนมากที่สุด นะครับ อันที่สอง ได้รูปแบบการแก้ไขปัญหาภาพรวมคือสามวงใหญ่ๆนะครับหนึ่งการจัดการหนี้สินสองโครงสร้างเชิงองค์กรแล้วก็สามโครงสร้างเชิงกฎหมาย เรื่องที่สาม การศึกษาได้เตรียมการมานานนะครับโดยเฉพาะประสบการณ์ของผู้ทำเนี่ยผมว่ามีเกินสามสิบปีเป็นส่วนใหญ่ แต่เราเริ่มตั้งนับหนึ่งเนี่ยเมื่อวันที่เจ็ดมีนาหกสิบห้าพศหกห้านะครับ เราใช้เวลาทำงานวิจัยชิ้นนี้มาอย่างต่อเนื่องก็คือหนึ่งปีเจ็ดเดือน นะครับเราใช้ทรัพยากรไปเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่น่าดีใจก็คือข้อนี้ครับ งานวิจัยชิ้นนี้ไม่ใช่งานวิจัยเชิงวิชาการแบบลอยๆ เราเอาโมเดลที่เราค้นพบเนี่ยไปทดสอบในเจ็ด ประมาณเจ็ดจังหวัดนะครับ คือโคราชศรีสะเกษขอนแก่นอุดร นครศรีธรรมราชกรุงเทพนนทบุรีมากกว่าสิบครั้ง เราเอาทีมลงไปนะครับ แก้หนี้ครู แก้หนี้สหกรณ์การเกษตร เราลงไปในพื้นที่เนี่ยคนแก้หนี้มาแบบพอมาฟังแล้วน้ำตาไหลเลยนะครับ เพราะมันพบทางออกว่าเขาแก้หนี้ได้จริงๆนะครับ ประการสุดท้ายทีมที่ปรึกษา เป็นคนที่สนใจในเรื่องนี้โดยตรง แล้วก็ทำงานกับด้านนี้มามากกว่า สามสิบ ปี ผมยกตัวอย่างเช่น ท่านเชิดศักดิ์เนี่ยนะครับ ท่านก็เป็นรองอัยการสูงสุด แล้วก็เป็นอัยการอาวุโสในขณะนี้ ท่านทำเรื่องนี้มานาน นะครับ เราก็เชิญท่านเป็นคณะประธานคณะทำงานให้เรานะครับ แล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือเราเชิญตัวแทน คณะทำงานเรานะฮะ มีธนาคารแห่งประเทศไทย มี ดี เอส ไอ ที่แก้ปัญหาเรื่องคดี มีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีเอกชนนะครับที่น่าสนใจก็คือมูลนิธิสุภาวงศ์เสนา ซึ่งเขาทำเรื่องแก้หนี้เนี่ยปฏิรูปสิทธิลูกหนี้มามาเกินกว่า สี่สิบ ปี นะครับ แล้วก็สภาองค์กรผู้บริโภคตลอดจนนักวิชาการอิสระ เพราะนั้นผมหวังว่างานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบ ที่ใกล้เคียงที่สุดในการแก้ไขหนี้สินภาคประชาชนนะครับ ก็ขออนุญาตท่านประธานที่เคารพครับว่าขออนุญาต มอบหมายให้ท่านเชิดศักดิ์หิรัญสิริสมบัติ อัยการอาวุโสเป็น ประธานคณะทำงานของคณะกรรมการแก้จนลดความเหลื่อมล้ำในเรื่องการศึกษาแก้หนี้ขอเรียนขออนุญาตท่านประธานเชิญครับ
ครับ